สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกอร คำแสนโคตร ชื่อเล่นชื่อเกด เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดงค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงเรื่องที่ขอของพี่ลุลาค่ะ ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าในวันนั้น ฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมี เพราะฉันขอหรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขออะไรมากกว่านี้ เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป คิดถึงเมื่อวันเก่า คิดถึงเมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉันเข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะ ไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขออะไรมากกว่านี้ เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขออะไรมากกว่านี้ เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป